สวัสดีค่ะ มาต่อยคลิปพี่ปอ พี่ปอหอบยาหรือเสื้อก็ไม่ใส่ ขากลับขี่ขี่น้องกลับไปใช่ไหม
ฮะ
ขากลับขี่น้องกลับไหม ไม่รู้สิ <laughs> แล้วใครจะเอากลับ เธอบอกว่าเธอไม่รู้สิ เอาปล่อยกีไว้นี่เหรอ ฮะ กีพี่ปอบอกให้หนูอยู่นี่ หนูอยู่ไหม
เนาะอยู่นี่แหละ
พี่ปอบอกให้หนูอยู่นี่ หนูอยู่ไหม
กินหญ้าในป่ากินได้ตลอดเลย
เออ พี่ปอบอกว่าให้ย่าทั้งป่านี้เลยเนี่ย
หิวก็
หิวหิวกินเอง
จ้า กินเองเลยจ้า
นี่เดี๋ยวย่ากองอยู่ตรงนี้ไม่มาหอบล่ะ
อะไรวะ
อะไรวะ อะไรวะ น้องบอกอะไรวะ
อะไร เอ็งจะไปเก็บอะไรตรงนั้นนู่นไปเก็บนู้น
เขาต้องเก็บให้หมด เพราะตอนนี้มันไม่มีหญ้าแล้ว อาหารหายาก ดูเด็กน้อยกลัวโดนทิ้งนะคะ ต้องเบียดแม่ไว้ตลอดเวลา ครั้งแรกที่พามาป่า เออ ก็เลยจะตื่นตื่นหน่อย เมื่อกี้ตกใจแมคโครไหม
ไม่
นี่นะคะ ก็ เอ่อ ช่างเอี่ยวมานะคะ แล้วก็เลยได้พาน้องออกมาเดินเล่นนะคะ น้องก็ได้เดินเล่น ก็อยู่ที่ขาเธอน่ะเยอะแยะ เธอก็เก็บกินเองสิ อ่ะ พี่พลอยเธอไปไล่
หนึ่งสองจับ
โอ้ย โอ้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 หางชี้แล้วนะคะ แม่แม่หางชี้แล้ว ดูดูดู
ถ้าเหี่ยวจะมีแรงหอบย่าไหมเนี่ยดูที่ดูปอมกระหล่องกระแหลงหมดแล้ว
ดู เอา เอา
แต่อยู่คนเดียวนี่เนาะหอมจะหมด
<laughs> เธอไม่มีเวลากินข้าวเลยใช่ไหม ฮะ เธอถือจอยแท้
ลอยหมดแล้ว ก้มหน้าก้มตาทำแต่งานเนาะ
เอ้ ย
ทำงานเสร็จได้เงินมาใช้หนี้หมด ก็ได้ใส่เลย
<laughs>
ก้มหน้าก้มตาทำแต่งาน
โอ้ยดูนะ
หอมกระหล่องกระแหลงวัน
ตอนนี้คือพยายามที่สุดก็คือพยายามใช้หนี้ให้หมดเร็วที่สุด
ใช่ไหมจะได้เป็นอิสระ
เท่าที่จะทำได้
ไปทางโน้น ไปทางโน้นลูก ไปทางโน้น
โอ้ย
ไปทางโน้นลูก ไปทางโน้น ไปกินทางโน้น ไปกินข้างลูก
โอ้ยไป
ไปกินข้างลูกโน่น เดี๋ยวลูกร้อง
โอ้ย เอ้ย
ให้กินอยู่ทางโน้น ไม่ได้ให้มาทางนี้ เออ <laughs> เธออย่าลุยทั้งสวนนะ เดี๋ยวพ่อด่า
ก็ อยู่ในป่านะคะพาสองเชือกนี้เข้าป่านะ แม่กับลูกนะคะแม่กับ
โอ้ย เธอ ถอยมา ถอยมา เธอถอยมา
ต้องดูแลเนาะ
เธอถอยมาค่ะ
ช้าง มีอาหารไว้ตอนกลางคืนก็ต้องก็ต้องก็ต้องกินนะคะ ก็ต้อง
พี่เอาออกมาหน่อย
ใช่นะคะ
โอ้ย
วันหนึ่งค่าใช้จ่ายของช้างอาหารพวกมัน
โอ้ย
เฉลี่ยต่อเชือก ก็ เหมือนกัน
มา
ช้าง
มาดิมา
<laughs> ไป
มา
ไปกินทางป่านี่สิลูก
มาดิเยอะ
เออ อย่าลุยสวน เออ นั่นแหละ
ถูให้หมดเลยนะ
ขาดเลย ขาดออก เป็นฝีเป็นฝีด้วยนะนั่น
ถูไหม
ฝีอยู่ตรง
ตรงไหน
ตรงขา ข้างบน วันนั้นมันแตกแล้วสงสัยมันแห้ง
ขาหลัง
ข้างบน ข้างบนตรงที่หนูนั่งอ่ะ ตรงไหล่ด้านขวา
นั่นแหละที่มันถู
อืม
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ ฝั่งทางอาคีนี่
เอาไปตัดมาเยอะ
เอานี่เอามีดไปช่วยพี่เขาตัดเลยจะได้กลับบ้าน
เหมือนกันเลย
ทางนี้มันออกไปได้ไหม
ฮะ ช้างไปได้แต่คนล้นไปไม่ได้
ฝนจะตก เป็นคืนมีบรรยากาศคือตรง
แล้วก็จะไปเดินข้ามคลองตรงนั้นอ่ะ
ตก
แล้วขึ้นไป แล้วแล้วหนูเอาไปน้องมันจะไปไหม ป่าไผ่เต็มเลยอ่ะ ป่าไผ่เต็มทางเลยอ่ะ
น้องไหน
ไอ้น้องตัวเนี้ย ไอ้น้องตัวเนี้ยมันขี่มันจะเดินไหมอ่ะ
มึงเอาเวะข้างทางตลอดเลยดึงอยู่นั่นเลย
เออ ขนาดถนนโล่งๆยังต้องใช้เวลาเลย
อืม
อันนี้ป่าไผ่
พอนะ
รับรองไม่มีใครเดินแน่
น่าจะเลี้ยงยากนะครับช้างก็
พลอยนะ
อืม
พี่พลอยไม่เดินเหรอ
ยากไหมก็ ก็พอสมควรแหละค่ะต้องต้องรู้ต้องรู้ใจนะคะเหมือนกัน
เมื่อกี้พอ
เอาน้องมีกับแม่ลง
ต้องรู้ใจเขาเหมือนกันนะคะช้าง
ที่
เอาตัดเดี๋ยว
ถ้าเรารู้
แม่กิน
ให้พี่เอียวฮอป
แบบนี้แบบนี้ก็ต้องดู
นี่ นี่
พฤติกรรมเขาดูบางทีเราก็ต้องดูแววตาเขาด้วยนะ บางตัวก็ ก็ดุ
พี่พลอย หนูจะมาลุยสวนทำไมล่ะลูก
อันนี้แม่พลอยนี่ก็ สิบสิบปีค่ะแม่พลอยสามสิบแล้ว
ดูนะคะ
สิบปีเจ็ดเดือน
อ่ะ เต็มที่เลย อ่ะ นานๆได้ออกมาสวนทีหนึ่ง อย่างคนเนี้ย ปล่อยเขาได้ให้เขาเดินได้อะไรได้ดู เธอจะมาหากินแต่ยอดหญ้าเนี่ยนะ คุณพลอย แล้วต้นอ่ะ ใครจะกิน
นั่นน่ะมีดอยู่ข้างๆเอวน่ะเก็บไว้ทำไม
เออ
ฮะ
เอามีดไว้พกไว้ทำอะไร
ฮะ
ไหนมีด
เอามีดมาพกไว้ทำไม
<laughs> พกมีดไว้ทำอะไร เออ
พกมีดไว้แล้วก็มายืนค้ำเอว
ยืนค้ำเอวรอเหรอ
อ๋อ
<laughs> พี่พลอย พี่พลอยอาช่วย
ไว้ตรงนั้นแหละก่อน
อ่ะพี่พลอยช่วยช่วยช่วยน้องปอ น้องปอระวังนะลูก อ่ะ พี่พลอยช่วยตัดนะคะ เต็มที่เลยค่ะ
น้องกินแต่ใบ
กินแต่ใบแล้วต้นใครจะกินคะคุณพลอย
ก็ต้องตัดต้นกลับไปแล้วก็ไปกินที่บ้านเรา
<laughs> ก็ต้องประมาณนั้นน่ะ เพราะว่าเขากินเดินเดิน
เฮ้ย
กินใบอยู่นี่กิน
กินใบ ไปกินต้นอยู่บ้าน
ถอยมา
ต้นอยู่บ้าน
ถอยมาเร็ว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 
มา เฮ้ย
ไม่สนใจ อืม
เขาเอาแต่ใบใบ
เออเขาเดินกินแต่ใบ
ก็เนาะ ต้องกินใบอ่อนๆก่อนเนาะ ไปถึงบ้าน
เออ
มา
ไม่มีอะไรจะกินก็ต้องกินอยู่ดีนะคะต้น
เฮ้ย มา
อืม
ไป
ฝนมันจะตกหรือยังไงนี่
นั่นเลย เพราะว่าสุรินทร์น่ะตกเลยที่
ฮะ
สุรินทร์น่ะตก
ถ้าตกนะพรุ่งนี้ งานยุ่งเลยอะ อาหารช้างไม่มีเลย
ทำไม
ไม่มีอะไรให้ช้างกินค่ะ คนป่วยมาตัดหญ้า <laughs> คนป่วยก็สู้ตาย
แต่มันลัดตรงไหนได้
ฮะ
นี่นะ
ก็นั่นไง ก็ลองทางออกไปตรงนั้นน่ะ
คลองมันลึกไหม
คลองลึกอยู่ เดี๋ยวต้องหาทางลงเอา อ่า เต็มที่เลยค่ะ นะคะ ลมก็แรง อืม
โอ้ โอ้
ถูให้สนุกเลยนะคะ
โอ้
โอเคค่ะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเยอะๆนะคะเดี๋ยวไปเจอ
หมากอะไรไว้บ้างเนาะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ